Pick a card ฉบับสั้น คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะ มี 3 ใบให้เลือกนะคะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดที่สุด เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่ใบนี้กันก่อนนะคะ คนที่เลือก Let Your Friend Help You นะ คุณได้ราชินีถือถ้วยนะคะ Temperance กลับหัว แล้วก็ The Death ก็ต้องบอกว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าคุณหรือเขา ถ้าพลังงานที่เห็นน่าจะเป็นฝั่งเขาที่มีคนของเขาอยู่แล้ว เป็นตัวเป็นตน เป็น คู่สามีภรรยานะคะ แล้วก็ มันมีความสัมพันธ์ในความมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นั้นไปแล้ว แล้วมันไม่สามารถที่จะ ประนีประนอมหรือขอยืดหยุ่นได้อะมันเหมือนมัน tie the knot ก็คือแบบ แต่งงานมั่นหมายอะไรกันเรียบร้อยละ ดังนั้นความสัมพันธ์กับคุณมันเลยต้องจบเนาะ เขามองว่าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ดี คุณเป็นคนที่ดีและ สามารถที่จะเป็นคนตัวจริงของใครสักคนได้อะแต่ไม่ใช่เขานะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ separation นะ คุณได้ สี่เหรียญกลับหัว สี่เหรียญโทษทีค่ะ สี่เหรียญหัว สี่เหรียญแปดถ้วย แล้วก็อัศวินถือถ้วยกลับหัว เขาคิดกับคุณยังไงในตอนนี้ ความห่างไกลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ความรักที่ เขามีต่อคุณมันน้อยลงอะค่ะ เขายังรัก เขายังเก็บ ทุกอย่าง เก็บทุกรายละเอียด เก็บเรื่องราว เก็บความทรงจำ เก็บภาพต่างๆของคุณเอาไว้หมดเลย เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะคบกับใครก็ได้ คุณดูดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคุณก็ดูดีแล้ว แต่คุณไม่ได้ใช้เสน่ห์ของคุณไปในทางที่มันจะ ไปหลอกล่อใครอ่ะ แต่ว่า แม้กระทั่งตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ยังไม่ได้ move on ไปจากคุณ ทั้งที่รู้ว่าจริงๆแล้ว มันน่าจะเป็นไปได้ยาก เขาจะยังอยู่ในโหมดของการจำศีลอย่างนี้อยู่ แล้วก็ยังเก็บคุณไว้ในหัวใจ แม้ว่าตัวจะไม่ได้เข้าใกล้หรือไม่ได้ทำความสนิทกันเหมือนอย่างเคยก็ตามนะคะ ช่วงนี้จะดูเหงาๆหน่อยนะ ดูเพ้อๆแบบคิดถึงคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สำหรับใบสุดท้ายนะ ใบ Passion นะคะ ใครที่เลือกไพ่ใบ Passion คุณได้ The Fool นะ Queen ถือเหรียญ แล้วก็ Strength ก็ต้องบอกว่า เขามองว่าคุณเป็นคนสนุกเนาะ เป็นคนสนุก เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ลุยนะคะ ดูเป็นคนที่มี potential ในการที่จะเป็นคนรักที่ดีของใครสักคน แต่มันน่าจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้เหมือนคุณยังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้สนใจ ในการแบบมีความรักหรือการเป็นคู่มีครอบครัวอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว และถ้าเขาอยากจะเสนอความรู้สึกแบบจริงจังมั่นคงกับคุณ เขาต้องโดน คุณปฏิเสธเขาแน่ๆเลย อันเนี้ยในสิ่งที่เขาคิดนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเขามี passion ไหมเราว่าเขามีนะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะ ชอบคุณอะคุณมี character ที่ค่อนข้างชัดนะคะ โอเค จบแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย